ครับอาจารย์ หมายถึงไอ้ไหมนี่อยู่กับแกรมมี่จักจักอัลบั้ม
อยู่กับแกรมมี่นี่ห้าอัลบั้ม
หาอัลบั้ม
ห้าอัลบั้ม
อ๋อคือ
ก็ติดติดทั้งหมดติด
ไหมไหมไหมไทยใจตะวันนี่แม่นบ่ครับคือแกรมมี่แล้วพอออกจากแกรมมี่เป็นไหมไทยหัวใจศิลป์บ่ครับ
แมนแมน แมนพอออกจากแกรมมี่มากก็เป็นไหมไทยหัวใจศิลป์อัลบั้มชุด
อ๋อ อ่า
ที่ออกมาเฮ็ด อ่าอยู่ที่ท็อปไลน์
อ๋อ
อยู่ที่ท็อปไลน์ก็คือ อ่านางฟ้าหรือยาพิษ
อ๋อนางฟ้ายาพิษ
เนี่ยนางฟ้าหรือยาพิษเบื่อโซฟาไปเถียงหน้าหน่อยโอ้โห
อ๋อ
ผลงานออกมาก็สิบผลงานเพลงก็
อ๋อ
ติดชาร์ตทั้งหมด
ปัจจุบันนี้ไออิสระบ่หรือยังสังกัดครับ
อ่ะอิสระครับ
อ๋อตอนนี้อิสระแล้วเนาะครับโอ้สบายสบาย
แมน ออกมากับสิมาเฮ็ดไห้เฮ็ดหน้าเฮ็ดแล่นหมอกแล่นมาก็เป็นอิสระ
เสียอยู่โคราชหรืออยู่จังหวัดใดครับ
<laughs> อยู่นี่ล่ะอยู่อ่ากาฬสินธุ์
อ๋ออยู่กาฬสินธุ์อ๋อ
อำเภออำเภอกำมะลาไสย
อำเภอกำมะลาไสยกาฬสินธุ์โอ้สันเดียวเดี๋ยว